สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอาดอกไม้ทานตะวัน และดอกไม้ต่างๆจากสวนมาให้ชมค่ะ ตอนนี้เข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว อากาศเริ่มจะหนาวเย็น แต่ว่าที่เยอรมนีอากาศยังร้อนอยู่ค่ะ แต่ว่าที่ประเทศอื่น ไม่รู้ว่าอากาศหนาวหรือยัง แต่ว่าที่เยอรมันยังอากาศร้อนๆอยู่เลย ช่วงเช้าอากาศจะเย็นกับช่วงค่ำอากาศจะเย็นลงนิดนึงช่วงค่ำแต่ว่าตอนกลางวันนี้โอ้โหแดดร้อน อากาศร้อนมากเลยค่ะ ไปทำงานนี่เหงื่อไหลเลย ดอกไม้สวยๆจากสวนมาฝากค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้วก็ไม่มีดอกไม้สวยๆอย่างนี้ให้ชมแล้วนะคะ เก็บภาพบรรยากาศของช่วงฤดูหน้าร้อนไว้ดู สวัสดีเพื่อนๆจ้าจากฝั่งเยอรมันจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ